อ่าโดยอ่ะสบายดีเอื้อยโดยจักปีแล้วเด้ห้องเอื้อยแล้วเด้ห้องเอื้อยไปก่อนได้นี่เนาะ
โอ้ก็
สามสิบห้าอ๋อจังได๋ก็เป็นรุ่นเอื้อยอยู่เนาะเออโดย
อ่า อ่าอ่าอันนี้นี่เท่าไหร่ได้ตอนนี้
อ่ะ
สิบเจ็ดบ่
เออวันสิบเจ็ดสิบแปดนี่นะ
สิบเจ็ดสิบแปด
จำบ่ได้แล้ว
อ๋อรุ่นน้องเฮาหลายปีเติบเนาะบ่าวบุญเนาะ
อ่าก็
อ่าๆโดยโดย
บ่หลายปานใด
กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะบ่ว่าสิอยู่ภายในประเทศและก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวลาว Studio คือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเอ้ามื้อนี้พี่น้องเฮาก็อยู่ที่บ้านของเอื้อยเอ่อน้องน้ำพลพี่น้องเอ๋ยซึ่งเข้ามากับบ่าวบุญมื้อนี้พี่น้องเนาะอ่าเดี๋ยวเฮาอ่าไปพูดคุยเนาะอ่ากับเอื้อยน้องน้ำพลพี่น้อง อ่าซึ่งเมื่อวานนี้ทางเบาลีเข้ามาแล้วเนาะอ่าทาง เอฟ ซี คือสิเห็นอยู่เนาะพี่น้องว่าอ่าเฮือนชาติลาเป็นลาเป็นแบบใดเนาะพี่น้องโอเคพี่น้องไปพูดไปคุยอ่ากับเอื้อยของน้องน้ำพลกันเลยพี่น้องไปพี่น้องเอ้ยโดยอ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะป้ามาพ่อผัวน้องอ่าโมเมนต์น้องนะพี่น้องจักลาวน่ะสิเป็นรุ่นเอื้อยเฮาประมาณปีหนึ่งสองปีเนาะคิดว่า อันผัวของเอื้อยน้องน้ำพลพี่น้องเนาะโดยสบายดีบ่าวโดยสบายดีเด้อเนาะอ่าเนาะมาแต่ไสนี่นะ
นี่แหละคนมันนี่
อ๋อขออนุญาตเด้อนี่ไม่ให้นั่นนะไปปลูกอ้อยบ่อืมเพิ่นให้แบบใดนี่
เออ ปลูกอ้อยใช่เขา รวมหมดปลูกแล้วนี่ฮันสองล้านแปดปันกับคนสี่ห้าคนที่ได้คนหนึ่งเท่าไหร่
สองล้านแปดคือแบบคนไปปลูกนี่สี่ห้าคนโดยอันนั้นลูกบ่น่ะทางหลังนะ
ลูกหมดนี่ลูกหมด
โดยสบายดีเด้ออีหล่าเด้อเนาะชื่อจังได๋แน่สบายดีปะลุงไว้เพิ่นเข้าโรงเรียนแล้วบ่
บอกชื่อนะบอกชื่อนะเขาแล้วตัวนี้เขาแล้ว
เออสบายดีไว้อีหล่าไว้โดยเอาบ่เงินนี่สบายดีปะลุงเนาะไหม
สบายดีเด้อสบายดีไปได้สบายดี
เออเอาสบายดีก่อนนบมือนบมือ
เอามือเอามือ
เอ อเอาหมอนั่นนบมือไว้เออโอเคอันนั้นเด้ซื้อหยังกันน่ะโดยเอาโดยไปแบ่งกันเด้ออ่ะเจ้าซื้อหยัง
ซื้อแดงซื้อแดง
ซื้อแดงจักปีแหละ
ประมาณสาวปลายหรือจะเกี่ยวว่าชาวเท่าไหร่
สาวเจ็ดได้บ่
พูดแล้วสิบเจ็ดสิบแปด
เออสาวเจ็ดสาวแปดยังรุ่นน้องเฮาอยู่เนาะพี่น้อง
โอ้นี่บ่
โดย
โอ้
เอาสบายดีนะเด้อ
โดยสบายดีเด้อบ่าวบุญเด้อโดยเนาะอ่าทางบ่าวไล่กับบ่าวบุญเนาะอ่าโดยอ่ะสบายดีเอ้ยโดยจักปีแหละเด้ห้องเอื้อยแล้วเด้ห้องเอื้อยไปก่อนได้นี่เนาะ
อ่า
สามสิบห้าอ๋อจังได๋ก็เป็นรุ่นเอื้อยอยู่เนาะเออโดย
อ่า อ่าอ่าอันนี้นี่เท่าไหร่ได้ตอนนี้
อ่ะ
สิบเจ็ดบ่
เออวันสิบเจ็ดสิบแปดนี่นะ
สิบเจ็ดสิบแปด
จำบ่ได้แล้ว
อ๋อรุ่นน้องเฮาหลายปีเติบเนาะบ่าวบุญเนาะ
อ่าก็
อ่าๆโดยโดย
บ่หลายปานใดสี่ห้าปีนะ
สี่ห้าปี <laughs>
อ่า
เราว่าเราไปปลูกอ้อยน่ะสี่ห้าคนสองสองล้านแปด
สองล้านแปดนี่จะคนก็
ประมาณได้กว่าสาม
ผู้ชายสอง
ประมาณห้าหกคนแล้วนะ
ผู้เว้าขึ้นไปเรื่อยๆบาดนี้ห้าหกคนบาดนี้
เออสี่ สี่คนผู้ชาย
สี่เนาะ
สี่คนแล้วก็เท่ากับไม่เท่านั่น
ใช่สี่ผู้หญิงก็สองเลย
เออเป็นเป็นหก
เออ
เออ
คนนะเออก็ไปไปมามาไปนี่นะ
เออ ขายหน่อยนี่แหละ
อื ม
ปลูกจังมื้อแล้วนี่น่ะ
ถ้ากระปุกมื้อนี้เริ่มแรกนี่มัน
แล้วบ่มื้อนี้
บ่แล้วหรอกล่ะ
อ๋อแบบว่าเนื้อที่เท่าใดบ่าว
เท่าไหร่
สามสิบสองไร่
ประมาณฉัน
สามสิบสองไร่
สามสิบสอง
เอาอะไรกับผู้นั้นน่ะ
อ่าอยู่บ้านเฮาเฮกตาร์หนึ่งก็ประมาณหกไร่กว่าๆเนาะอ๋อหลายอยู่เนาะ
อันที่เจ้าได้จากไรนี่ลงมาพุ่น
สำเนียงจักชื่อว่าเท่าไรวะ
ค่ะ
อืม
สามเฮกตาร์
คือว่าสามสามมันตา
สามเฮกตาร์
มี มี
สามสามเฮกตาร์
สามเฮกตาร์
สามเฮกตาร์มันจากไร
เอาหกอันน่ะเฮกตาร์หนึ่งหกไร่กว่าสิบสองสิบสองสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
สามหกสิบสอง
ปอหลายเติบ
สิบสิบสิบสองไร่
เฮ้ยเอากูไร
เออ
กว่าได้
สามสามหกสิบแปด
สิบแปด
สิบแปด
สิบเก้าพู้นแหล้วเนาะสิบแปดสิบแปดสิบเก้าไร่พี่น้องเอ้ยโอ้หลายอยู่เด้
แต่ว่ายาวลงไปพุ่นเลย
แม่น
โดย
แต่ว่ายังยังบ่ได้ปั่นกันจักดีแม่นบ่
แบ่ง ยังบ่ได้แบ่งกันบ่
ยังยัง
เออจักคนพี่น้องจุมเจ้า
ห้าไม่เอาห้าห้าเลย
ห้า หนึ่งหนึ่ง
ไม่ป่าบันโพนนะ
สอง
เออ
สาม
แล้วก็ลุงเบนำได้
เออไม่เลยห้า
เออ
ห้าคน
ลูกหล้าบ่ผัวเจ้านี่
คนที่
ลูกกกลูกกก
คนกกเลย
ลูกกก อืม
โอ้
ลูกกกก็สิได้อยู่ทางออกอยู่ติเนาะ
โหบ่ได้เดะ
บ่ได้บ่
ลูกกกนี่บ่ได้เดะ
ลูกกกนี่ส่วนหลายเพิ่นให้แต่อยู่ป่าเนาะ
แม่นให้อยู่ป่าได้เนาะ
เอาปั่นปั่นแต่เก่านี่ส่วนหลายเพิ่นให้แต่อยู่ป่าเนาะ
แบบว่า แม่น
เออ
แม่น
เจ้าชื่อว่านะเจ้าน่ะ
ชื่อแดงชื่อแดง
ชื่อแดง
บ่าวแดง
เสียแดงจักน่ะ
เสื้อแดง
เออ
<laughs> เสื้อแดงเทพพรชัยรู้จักไหม <laughs> อ๋อโดย
อ่า
เมียเมียชื่อจังได๋ก็เมีย
ชื่อพุทธบ่
โดย
ชื่อไอ้พุทธเนาะเออแสดงว่าเจ้านี่แก่แก่กว่าลาวเนาะแก่กว่า
โดย
เก่งกว่าหน่อยนึงเราก็ได้
บ่าวแดงหน่อยนึงพี่น้องเอ้ย
อ่า
สี่บ่ลูกเจ้า
สี่คน
โดย
ป๋อสี่
นั่งนั่งบันไดแล้วก่อน
บ่เป็นหยังบ่อะไร
มีอันนี้บ่คืออันประจำนะ
เออประจำเฮ็ด
เฮ็ดทานเนี่ย
ชีประจำเลย
เฮ็ดประจำ แต่เก่าเฮ็ดงานออกแล้ว
ธุรกิจสีดำได้เนาะ
เฮ็ดงานหยังแต่เก่าน่ะ
เฮ็ดงานปูนนี่แหละ
ปูนนี่บ่
เนาะ
เฮ็ดบ่อนเดียวกับบ่ไล่จักบ่เคยเห็นได้บ่นี่
บ่เคยแล้วเนาะ
ฮะ เคยบ่
เคยเห็นแน่ล่ะวะ
เฮ็ดงานคนละบอนกันแต่
ฮะ
เออ
คนละบอนกัน
คนละบ่อนบ่
คนละ
เราไปลงเฮนเกอร์
เออ เฮาลงหินเกอร์เราพัด อยู่ยังว่าอยู่แบกบ่หรืออยู่
อยู่แบก
อันนี้อันนี้พนักงานแบกอันนี้พนักงานหยัง
แม่น ลงหิน
ลงหิน
ลงหินเออ
ลงหิน
ยำหิน
ย่ำหินนั่นว่าเฮ็ดให้มันมุ่นบ่
อ๋อแบบว่าโม่นะเนาะให้มันแตกให้หินละเอียดเนาะ
เออ
ตอนนั้นเฮ็ดงานปูนเจ้าได้เดือนเท่าใด
เบา
ล้านปลาย มงล้านปลายนั่นแหละ
ล้านปลาย
ล้านกว่า
มันมันมันบ่ไหวเนาะมันหนักเกินนะ
อื
คนหลาย
ม
อ่าขี้ฝุ่นมันหลายแล้วก็เอาง่ายๆก็ตรงๆก็ค่าแรงเนาะ
ค่าแรงมันถูก
เออ
อืมถูก
เนาะ มีโอกาสสิ
เพื่อสิได้เดือนหนึ่งเนาะ
โดย โดยแม่น
เงินเราเที่ยวไปนี่ก็เบิดแหละ
หมดแล้ว
แม่น
อา เพื่อสิได้เดือนหนึ่ง
แต่ละมื้อต้องซื้อแนวกินพร้อมแหล้วเนาะ
เออ
ห่อข้าวไปพร้อมบ่
ห่อข้าว
เออ
อ่า
ห่อข้าวกลับเด้บัดนี้เนาะก็ต้องซื้อ
ต้องซื้ออีก
ล้านปลายมันจะได้พันกว่าบาทพี่น้องของมื้อนี่
สองพันแต่ว่าลานช้าง
อืมประมาณนั้นประมาณนั้น
แล้วมือเถื่อมันฮอดช้ำมือเถื่อแปดแสน
โดยโอ้
อันอันเราอยากถามอันเจ้า ผังลักหัวปูนเป็นบ่
ได้อยู่ฟังแล้ว
ลักหัวปูนนะเคยเฮ็ดอยู่บ่
อืม
ฟังลงดินนี่บ่
อืม
อาๆ
ได้อยู่ฟังได้อยู่
ก็เฮ็ดให้มัน เพียงกันหั้นแหละ
แบบว่าเราขุดขุมเราก็กะระยะเอาหั้นแหละเนาะมัน
ระยะสองเมตรสองเมตรนี่นะ
อยากให้มัน
เป็นอยู่บ่
ได้อยู่
เคยเฮ็ดอยู่บ่
ฮะบ่เคยแต่หั้นเฮ็ดได้อยู่ฟังหลักซื่อๆ
บ่บ่เคยก็เฮ็ดได้เนาะ
มันก็บ่ได้ยากหยังเนาะคันทางหลักหัวซื่อ
เออผังลักหัวแล้วก็
อืม
มีหยังเทอันอิหยังเอิ้นกันเปื้อนบ่
เทเทอันให้มันแน่นเทเทปูน
เทพื้นก่อน
เทปูนอีก
อืมเทพื้นก่อน
เทพื้นก่อนเนาะ
ขุดแล้วเททั้งพื้นจั่งเอา
เออ
อืม
ลักลง
อืมแล้วก็จั่งเอาเสามาตั้งแล้วก็
เทให้มันแน่นเด้เนาะ
เอาให้เอาให้หัวมันเพียงกันซื่อๆ
แบบ
อืม
นะ
เทแล้วเทกันเจือนนะ
กันเจือน
เทกันเจือด
หักได้อยู่ดอกนะเนาะ
ได้อยู่
ได้ได้เลย
ถามไว้อะนะ
โดย
เนาะ ทางบ่ไล่นี่บ่เป็นเพิ่นว่า แต่ไผก็เฮ็ดได้อยู่ดอกมันบ่ยากดอก
ได้
อาถ้าว่าเราเฮ็ดน่ะมันบ่ได้ยากอิหยังเดะตัวนั้น
อ่า
อันนี้อันนี้พักเที่ยงบ่หรือว่าจั่งใด
แม่นพักเที่ยงแล้ว
ผักเทียงแกงหน่อไม้
เที่ยงแกงหน่อไม้
พักเที่ยงแกงหน่อไม้กินเนาะ
เออ
เออ
อันนี้นี่ปกตินี่ปลูกมันเนาะบ่
ไปซื้อ
แม่น
หาก็บ่ได้ปลูกปีนี้บ่
แม่น
อืม ได้ได้เท่าใดอันชุมเจ้าปลูกแต่ละเทื่อในหม้องนี้น่ะ
เลา เลาว่าลงทุนสองล้าน
เจ๊ง
ได้ได้อยู่แปดแสน ลบทุน
<laughs> รูปไปติ
อ่า
โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย
บ่ได้หยังมันก็มันบ่ได้หยังเราลงทุนเราบ่เฮ็ดแหล้วเนาะ
อืม บ่เฮ็ดแหล้ว
เออปลูกได้บ่กว้างหนึ่งเนาะ
มันมันบ่ได้เนาะ
อา
น้ำน้ำท่วมบ่อันสาวพุธ
น้ำท่วมน้ำท่วมอ่างมัน
เออน้ำท่วมมันมันก็เน่ามันก็บ่ได้แหล้วเนาะ
เพราะว่าน้ำท่วมหมด บ่ได้ตัวซ้ำดีแข็งดีแข็งก็
บ่ได้ยกร่องบ่
เน่าหมด ยกก็ยกแต่มันเน่า
เออ มันมัน เวลาฝนตกดุนี่คือแบบมีน้ำมันโหงมันหยังนี่คือแบบ
มันห่ม
มันก็เน่าเนาะหัวส่ำแขนนี่ก็บ่ได้เนาะ
แล้วตอนนี้เด้ตะกี้มันเป็นป่าบ่เพิ่นหรือว่าเพิ่นหาก็บุกเบิกปีนี้บ่
เป็นให้หน้าแต่แบบ
เป็นให้นะ
อ๋อเป็นไหนา
เป็นให้หน้า
อ๋อเป็นไร่นา
อันนี้มามามา ยกร่องเฮ็ดปลูกอ้อยไปเนาะ
อ๋อเพิ่นก็เลยอันว่าเฮ็ด
อ้อย
ให้มันเป็นอันว่าอ้อยบัดนี้เนาะ
โดย
ปลูกอ้อยปีแรกนะเนาะ
โดย
อืม
ของเพิ่นแล้วก็ซอยเพิ่นเพิ่นจ้างนำ
โดยโดยโดย
เฮ็ดลักหัวลักหยังก็ได้ได้นำเขาหั่นแหละมันเป็นเป็นนัวก็ได้
โดย อืม
โดยโดยพอได้ซื้อกินเนาะ
โดย นี่ก็แม่ขอในเงินสองพัน
อืม
ขนมแต่ละมื้ออันนี้
คือว่าแล้วเด็กน้อยให้เพิ่นไปแล้วกินนี่
เอาเมื่อวานนี้หั่น
<laughs> ให้เพิ่นไปแบ่งกัน
ขอขนมแล้วก็คุณพลีอยู่เฮือนแม่ป้าปันกัน
เออ ขนมกำลังขนมขนมแล้วซั่นนี่
ผู้นี้จักปีนะ
แต่แต่ละคนนี่
ห้าบ่
สี่ปี
จักปีนะลูกเจ้า
สี่
นะคะ
คนกกเท่าใดจักปี
สี่ปี แปดหก
โดย
แปด
สี่
แต่ว่าเข้าโรงเรียนจักคน
สอง
โรงเรียนสอง
สองคน ป.ใดแล้ว
อนุบาลหมด
อนุบาลเบิดเลย
อนุบาล
โดย
อืม อ่า
โดยโดย
อาดาวบักบัวขาวแล้วก็ก๊อกเพชรน้องพลอย
โดย อ๋อโอ้บ่แม่นพลอยใช้ลูกข้อยบ่น่ะ
อืม
<laughs> เอา
<laughs> เออ
เอามาเลี้ยงชอยเนี่ย
<laughs>
อาๆๆ
ลูกข้อยก็ชื่อพลอยใช้
พอแล้วติลูกบัดนี้น่ะ
เออพอแล้ว
พอแล้วเนาะสี่คนน่ะเนาะยิงยิงสองบ่
โดย
ชายสอง
โอ้
คู่กันเลยเนาะมันจั่งพอดีตีกันนะ
ซุมเพิ่น
<laughs>
เนาะแบบว่าเลี้ยง ง่ายอีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ อันนี้เราอยู่มานี่ห้าปีแล้วแม่นติ
ประมาณห้าปีแล้ว
โดย
อืม แต่ก่อนน่ะอยู่ตัวนั้นติ ตัวอัน
เออเออแม่แต่ก่อนอยู่ตอนนั้น
อันอันย้ายมาอยู่ตัวนี้จักปีแล้ว
อืม
หากันง่ายหา
โอ้ยหากันใหญ่
หากันง่าย
กันง่ายเดือนเดือนแปดเดือนเก้านั่นแหละ
เอ
อ๋อเดือนแปดเดือนเก้านี้
หากันง่ายเลย
อให้ได้พี่น้องเนาะหากันง่ายมาอยู่โอ้จักหน่อยนี่หนาวแฮงหนาวบ่เว้าแล้วนี่มันเริ่มหนาวแล้วเด้
เอาข้าวพรมน้ำสาวพรนั่นแน่
อ๋อขอพระห่ม
อ๋อ
พอหอมสาวพรน่ะนะเราให้
สาวพล เจ้าเจ้าเป็นเอื้อยกกบ่เอื้อยสาวพลนี่นะ
โอ้สะ สะพลเอาให้นี่เนาะ
สาวพรนั่นเป็น
เป็นหลานติ
เป็นร้านลูกลุงเอามาเลี้ยงแต่เบ็ดนั้นลูกเอาเห็นแม่เราจะไปกรุงเทพ
อืม อืม
แล้วเอออยากได้น้องบ้านนี้
อืม
อืม
อยากได้น้องแล้วก็เออเอาเอามา
เอามาเลี้ยง
ได้
อา
เป็นหลานลูก
ลุง
ลุง
โดย
ลุง
อ๋อ อาๆเจ้าน่ะอยากได้น้องแล้วให้แม่เอามาเลี้ยง
อยากได้น้อง โดย
อ๋อ
เป็นลูกผู้เดียวของ
อา
อา
ลุงพันกับกระโดดนั่นแหละเป็นลูกสาวเดียวเลยเอ่ย
เจ้าเป็นลูกสาวเดียว
ลูกสาวเดียวของแม่โตฮะ
บัดนี้บัดนี้บ่บ่มีน้องแหม
บ่มีน้องแล้วอยากได้น้อง
ก็เลยก็เลยอยากได้น้องเออ
อยากได้น้องแล้วก็เอา เอาน้องพรหันมาเลี้ยง
เออ
จนใหญ่
โดยโดยโดย
บัดนี้เป็นน้องเจ้าบัดนี้เนาะ
เนาะ
เนาะ
<laughs> ที่จริงอะเป็นหลานพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโดย
โอ้พี่น้องเอ้ย
ไปซะเราก็สิเข้าไปหาทางสาวพลพู้นแหล้วป่านนี้เนาะ
โดย แม่น
โดยโดย แวะเข้ามาถามข่าวถามคราวก่อนเนาะก็คือ
เออ
ที่ทางก็ยังบ่ได้ปันกันเนาะหลายอยู่ยังบ่ได้ปันกัน
แม่น
เออเข้าไปมีแต่ป่าแล้วว่ะ
มีแต่ป้าอยู่บ้านกอกไม้ใหญ่ก็มีแต่
อืม
อืม
ถ่ายก็ฮุกกอกไม้ฮะแล้วไม้เอ้ยก็เอาไม้ลงเตานี่แหละ
อืมเอาลงเตาติ
อันรถนี่ใช้ใช้นำกันกับไผรถนี่จ้ะรถไถนี่
รถนี่วะ
แม่ย่า
รถ ในเฮือนนั่นแหละรถรวมกัน
แม่ย่า
เป็น
นั่นแหละ
รถลูก
รถรวม
รถรวมรถรวม
รถมูลรถมั่งนะเนาะ
โดย
เออ
อืม
เวลาใช้นี่ผู้หนึ่งใช้ก็แม่นบ่ได้ใช้แม่นบ่
เออมันได้ใช้แล้ว
โดย
อ๋อ
ถ้าดำนาเขาก็ให้น้องไทยก่อนเอ้ยจังไทยทีหลัง
อ้ายนี่ถ่ายนำหลัง
อืม
เออหลังหลัง
ไอ้กกติ
อ้ายกก
อืม
ต้องเสียสละนะว่าง่าย
อ่า
เนาะนี่นะนี่คืออันนี้อันนี้ได้ซาวนำกันบ่นี่ อันให้มันเป็นนี่
บ่ให้เอ้ยเฮ็ดผู้เดียว
เฮ็ดผู้เดียว
ซุมเจ้าเฮ็ดผู้ที่เอ้ยซุมเจ้าเฮ็ดสองคนกับผัวนี่
อืม
โดย
โอ้เฮ็ดแปลนบ่เลยเนาะ
เฮ็ดสองคนกับผัว
เฮ็ดแฟนหมด
บัดบัดบัดนี้บัดปันนี่เพิ่นสิให้ทั้งป้าบัดนี้ให้เจ้าเป็นบุกเบิกใหม่เด้
อืม
เอาเสียสละเด้อ้ายกกเนาะ
แล้วแต่เขาเนาะเอ้ยก็บ่ฮู้คือกันคนให้บ่ได้ก็เอา
อืม สิ
แต่ตาม
<laughs> พอ พอได้พอได้ปลูกเฮือนติ
เนาะ เออ ปุกก็ปุกอยู่ในอยู่นะบัดนี้
<laughs> ปลูกอยู่ในพุ่นแหล้วเนาะ
อยู่นอกนี่บ่ได้อยู่นะตามคิดดอกว่าว่าไว้ชื่อเด้อเดี๋ยวมันอยู่
เออ แล้ว
เออ
แน่นะ
<laughs> โอ้บางบางทีถ้าแบ่งปันเราเราอาจสิได้อยู่ทางหน้าก็ได้แล้วเราเป็นคนบุกเบิกเนาะ
อืมบางบางเทื่อเพิ่นแบ่งนี่เพิ่นต้องแบ่งตัดแบบนี้เด้เนาะ
แม่นแม่น
คำแบ่งยาวซี้นี่คือ
แบ่งยาวมันสิเป็นไปบ่ได้มันมันความกว้างก็บ่ได้กว้างปานนั้นเนาะ
มีเท่านี้แล้ววะผมกว้างนะ
อ่า
เออเอาแต่ตะนางนี่ไป
เออสำเนียงนะ
เอ
ชื่อ
อ
ตะนางก็ของ
แต่ตะนางไปเนาะ
ประมาณประมาณหกสิบเมตรบ่
เพิ่น
หกสิบ
ฮอดบ่
เจ็ดสิบเนาะ
อืม เพิ่นแบ่งตัดอยู่แล้วเนาะ
ต้องแบ่งตัดแบบนี้แล้วเนาะ
ตัดตัด ตัดตัด
แต่ว่าไผที่ผู้โชคดีอันน่ะได้อยู่นี่นะคำผู้ใดโชคดีนี่อนาคตต่อไปน่ะ
แม่น
ขายน่ะได้
ได้ได้ได้ อันน่ะทางเข้าบ้านได้
ด้วย
เขาเลย
หั้นเนาะ
แม่น
ไปหั้นเนาะ
แม่น
เออแบ่งกันตัดออกตัดออกพี่น้องเอ้ยเนาะ
ของเขาเลย
โดยโดย
โอ้
ป้าเช้าก็สิเข้าไปหาสาวพลก่อนซั่นเนาะมีแต่เอาเงินให้เราพอได้ซื้ออันนั้นให้กินให้ลูกอีกอะ
อืม โดย
ขอบใจ
เออ โดยโดยโดย้
โอ ยอ่ะ
อ่าซื้อให้อยู่ในกินเด้อ เอาก็ได้สิเข้าไปพุ่นก่อนบัดนี้ป้าไปป้าเด้อซั่นเด้ออยู่ดีมีแฮงเนาะสู้ๆเด้อโดย
เออขอบใจแล้วล่ะขอบใจเด้
โ
โดยจังใดกะ
อขอบใจ
ดยโดยโดย
เนาะ ได้
ไป
ผัวเด็กน้อยกินยาอ่อนแล้วว่ะ
<laughs> นี่หน่อยกินยาอ่อน
เอาเนี่ย
โดยโดย
อ่ะ
ฝาก
มาเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่าเถอะเบิ่งเฮือนเราก่อนจักเล็กจักน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ทาง บ่อแดงเราก็พักพี่น้องเอ้ยพักเบรกเนาะที่มากินข้าวแกงหน่อไม้เนาะบ่อแดงเนาะ
เออแค่นั้น
เมียบ่ไปหา
บ่แล้วเขาชื่อ
โอ้ก็เจ้าซื้อบ่ ขอเบิ่ง ได้บ่อยู่เทิง
ได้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 
โดยปะ
เบิ่งได้เบิ่ง
เบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้เพิ่นหากะ
เฮ็ดหยังนี่
เอ่อมาอยู่พี่น้องตะกี้แต่ก่อนเพิ่นก็อยู่พูนเนาะ
สองคนเขานี่เขาเฮ็ดหยังวะ
อยู่อยู่หลังน้อยๆน่ะเนาะจะอยู่เนาะ
แม่
ป้าโธ่น้อยๆ พากันอยู่ หกคนพอดีเนาะบ่แดงเนาะ
เออ
อ่า
สองคน
อ้าวพี่น้องเอ้ยป๊อโธ่เนาะ เฮือนเพิ่นก็ได้พี่น้อง แบบว่าเป็นกระต๊อบเพิ่นปลูกใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่อนอยู่บ่อนเซาเนาะ จักหน่อยนี่มันหนาวแฮงนี่เรียบร้อยเลยเนาะ
เออ
ลมพัดวุ่นๆมาเลยเนาะ
เออหาผ้าแล้วมาปิดไว้แล้วแถวเดียวเลย
อื มกำลังหาเงินอยู่ติ
เออหาอยู่นั่นแหละ
ที่ว่าทางเข้าน่ะแม่นบ่เฮือนซุมเจ้า
ใช่
กำลังเฮ็ดนี่
อันนี้บ่
แม่น
น้าบ่าวหันเฮ็ดให้ตะกี้เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ไทยเด้
น้าบ่าวเฮ็ดให้
เออบ่าวเฮ็ดให้อยู่เห็นบ่มีแล้วเพิ่นเฮ็ดให้
คือ แบบว่าเฮ็ดให้ซุมเจ้า
แม่น
เอ้าบัดสมมุติว่าเราอยากได้คืนเด้บัดนี้
เอาแล้วได้ขึ้นก็เราก็เอาแล้วเนาะแนวเฮือนเราเงินเราเฮ็ด
ซุมเจ้าอันออกซอยอยู่บ่ซะ
อ้อก็เล็กน้อยแหล้วได้บ่ค่อยหลายเฮ็ดทาง
อื มได้บ่ค่อยหลายปานใด
อืม
โอ้พี่น้องเอ้ยก็คือเฮือนหลังนั้นพี่น้องเนาะอ่าหลังนั้นน่ะพี่น้องที่ว่ากำลังเฮ็ดนะพี่น้องเอ้ยกำลังมุงอ่าหลังคาพี่น้องยังบ่ได้ก่อเนาะบ่าวแดงอืมเป็นเฮือนน้าบ่าวเจ้า
แม่นเพิ่นน่ะบ่าวมัน้เห็นบ่มีแล้วเพิ่นเฮ็ดให้
โอ บัดบัดนี้เราไปไสแล้วบัดนี้
อยู่บางตันปลาไหลเด้
เราเรายังอยู่บ้านนี่บ่หรือว่าอยู่ไทย
อยู่ในบ้านนี่แหละบางตันปลาไหล
เราเราบ่ได้ไปกรุงเทพแล้วบัดนี้
บ่ได้ไปเราเฒ่าเลยเด้
เฒ่าแล้วจักปีแล้วเราน่ะ
บ่แม่นห้าสิบปลายแล้วบ่
อืมบ่ได้มีลูกมีเมียบ่
บ่บ่มีเคยเอาเอาแล้วก็ปะได้ลูกนำกันก็ลูก
เลิกลูกเต้าเราได้ซะ
ลูกอยู่นำเมียลูก
ลูกอยู่นำเมียแต่ว่าเราเราเฮ็ดเฮือนไว้นี่ยังบ่แล้วเนาะ
แม่
เอ่อสมมุติว่าในอนาคตเนาะอันน่ะชุมเจ้าอยากได้อยากได้เป็นของตัวเองนี่ก็ขอซื้อนำเรานี่เราสิให้ชุมเจ้าอยู่บ่
เออก็
น่าสิให้อยู่เนาะ
น่าสิให้อยู่ดอก
เอ่อเบิดเท่าใดแหละอันเฮ็ดน่ะบ่แดง
นี่บ่
โดย
ไหลรวมแล้วตั้งแต่ตั้งนี่ก็หมื่นปลายแหละ
โดยตั้งขึ้นมาหมื่นปลาย
นี่ก็สองหมื่นหก
สองหมื่นหกเฮ็ดหยังสองหมื่นหกมุงหลังคาบ่
แม่นมุงราคา
อ๋อ
ไล่รวมๆที่ตกประมาณสามหมื่นแล้วเพาะมุงนะ
อื
ทางลมประมาณหมื่นหนึ่งหมื่นปลายนะ
ม ประมาณสามหมื่นปลายๆเนาะอ๋อก็คือรวมหมดแล้วอันหลังคาก็รวมแล้วอันที่ว่าสามหมื่นกว่านะ
เฉพาะราคาเลยนะ
เฉพาะหลังคาน่ะสามหมื่น
แม่น
มามาบวกมาบวกข้างล่างพร้อมข้างล่างนี่คือหมื่นหนึ่ง
ไล่รวมทั้งจ้างช่าง ทั้งลมนี่ ประมาณหมื่นปลายนะ
ประประมาณ
เฮาก็จำบ่ค่อยได้เลย
ก็เกือบห้าหมื่นแล้วไปเนาะ
เออคือเกือบห้าหมื่น
ประมาณสี่หมื่นกว่าพี่น้องเนาะอ่าสมมติว่าเอ้าอันน่ะเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นบ่อยากได้แล้วพี่น้องเนาะสมมติว่าอันอยากให้บ่าวแดงบัดนี้อ่าก็คือแบบอ่าถ้าถ้าเพิ่นอยากให้ล้านหั้นนะพี่น้องสู้อันเอาเงินให้กูก็ได้อย่างประมาณนี้นะเนาะอ่าสมมุติว่าชุมเจ้ามีเงินชุมชุมเจ้าก็ต้องได้เนาะก็แน่ว่าเราให้หั้นนะเนาะเราเราอยู่นำไผซะก่อนตอนนี้นะอันอันน้าบ่าวเจ้านะอยู่ในเฮือน
แล้ว เราอยู่นานะ
อยู่
นาอยู่บางตาดปลายนาพี่น้องกันนี่แหละ
อืมนอนอยู่หน้าประจำบ่
แม่นนอนเบิ่งงัวงัวแล้วแหละขายให้เขาก็พอได้มุงเฮือนเนี่ย
อ๋อแล้ว
แต่เก่าก็เฮานี่แหละเลี้ยงให้
เราเราขายงัวอันเนาะงัวเมื่อก่อนให้เจ้าเลี้ยง
เออแล้วเราขาย
เอ่อขายเบิดแล้วของเราบัดนี้
หมดสามโตแม่ลูกที่มุงราคาหันหมด
เอ อ ก็คือแบบบ่มีงบแล้วบัดนี้เนาะ
แม่น
ยังยังยังแบบก่อขึ้นพี่น้องเอ้ยเนาะยังหลายๆอย่างเนาะ
โอ้ยยังขายอยู่
ยังหลายอย่างยังขาดหลายอย่างพี่น้องเอ้ยเนาะทางเบาเบาแดงนี่เพิ่นก็ออกมาอยู่พี่ดนดนแล้วเนาะเมื่อก่อนอยู่กระต๊อบหลังน้อยๆเนาะ
แม่น
โดยโอ้งอนน้อยๆนี่มาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
โทษหลังหาว่าเพชรขนาดแล้วเด้อ
บัดบัดนี้พ่อนลูกบัดนี้เนาะ ยิงสองชายสองพี่น้องลูกเราเนาะ ท้ายปีหัวปีบ่หรือว่าสองปีจังเอาเท่านึง
พวกนี้หันปีต่อปีมาแล้ว
อ๋ออันผู้ชายเนี่ยบ่
อ่า
อันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ หัวเพียงหัวเลยเนาะ อ๋อแต่ละคนพี่น้องเนาะเจ้าก็เคยเข้าไปจะบ่อัน เพื่อนน้องน้ำพล
เคยเข้าอยู่
เข้าอยู่เนาะเออเราก็เข้าไปอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะเนาะ บัดนี้ก็สิเข้าไปทางบ้านน้องน้ำพลพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยมาก็เลยมีโอกาสก็เลยแวะมาเนาะมาหาอันทางเอื้อยน้องน้ำพลเนาะพี่น้องเอ้ยเข้ามาเราก็ อ่านี่แหละเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าทั้งผัวก็ไปเฮ็ด อันนั้นพี่น้องปลูกอ้อยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่ใกล้ๆเลยพี่น้องเนาะถ้าบ่ไปเฮ็ดอันนี้เจ้าเฮ็ดหยังบ่แดง อันนั้นอ่าเผามันเอ้ยบ่แม่นเผาถ่านบ่
เออมีแต่ ตัดไม้ ตัดไม้ลงเตาเตรียมไว้
อื ม ได้จักสอบแต่ละเทื่อ
ได้ประมาณห้าสิบชอบนี่แหละ
ก็คือลงเทื่อเดียวได้ได้ห้าสิบสอบ
แม่น
เตาเจ้านี่แสดงว่าใหญ่อยู่เนาะ
ใหญ่
โอ้มื้อหน้ามื้อในเดี๋ยวสิแวะเบิ่งพี่น้องเนาะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
แวะเบิ่งวิธีเราเฮ็ดเตาแบบใดอันบ่าวแดงอบ
เตาอบมันได้เฮ็ดสองเตา
อบ อบเนาะ กระสอบหนึ่งเท่าใดอยู่นี่
ขายยกให้เขาก็สอบเสาห้า
สาวห้าก็จะไปขายสามสิบเนาะ
แม่น
ก็จะเอากำไรอยู่ประมาณห้าพันพี่น้องเนาะเดี๋ยวมื้อหน้ามื้อในเนาะอีกจะมื้อสิแล้วนี่นะ อ่ะปลูกปลูกอ้อยนี่
ช่างมันยังบ่ฮู้เขาว่ากำหนดสองสองมื้อเบิ่งสองมื้อบ่แล้วดอก
คันว่าแล้วก็
น่าสิดนแล้ว
ประมาณ อ่ากะ ประมาณสี่ห้ามื้อบ่ปลูกอ้อย
แม่นประมาณเท่านี้
ก็เจ้าว่าสองมื้อคนที่ว่าปลูกนำกันนะติ
อ่า
เออเอาเดี๋ยวมื้อหน้าสิเข้ามาหาเราใหม่พี่น้องพอดีว่าสิพาเบิ่งเนาะว่าเราเฮ็ดเวียกหยังพี่น้องอ่าเรื่อง อ่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานลาวแหละพี่น้องเนาะทางบ่าวแดงเนาะแต่กี้แต่ก่อนก็คืออยู่เมืองไทยบ่อันเจ้า
เออเคยอยู่
อยู่อยู่จักปีน่ะ
แบบไปๆมาๆนะ
โดย
บ่ค่อยได้เงินเนาะ
ไปพ้อกันกันไปแล้วก็อันชาวพุทธนี่เจ้า
บ่อยู่บ้านนี้มาเอากันอยู่บ้านนี้
เอ อจีบกันโดนบ่เจ้า
เขาก็ บ่นะไปสองสามมื้อพอดีเราเมื่อนำแล้วก็ ดีมาให้เอาให้เอาเลย
ห้อย
บ่มีคนเฮ็ดเวียกนะ
คักแล้วนี่เนาะ
<laughs>
สองซัมเมอร์หนึ่งจีบกันติ
เออบ่ได้ดนนะ
ว้าพี่น้องเอ้ยเนาะแสดงว่าจวดจ้าดลีนี่เนาะ <laughs> เอาเอาเอาโอเคจังได้ก็เป็นกำลังใจให้เด้อบ่าวแดงเด้อสู้ๆเด้อมื้อหน้าจังเข้ามาหาเพิ่นใหม่เนาะพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวแล้วพี่น้องเนาะเอาสบายดีเด้อบ่าวแดงเด้อสบายดีเด้อสบายดีบักละ
เออบ่ได้ ไปดี
เอ้ยเก่งไปพี่น้อง